สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะเล่นโหมด 15 คนนะครับ แล้วก็กดบัตรฮันนี่บีไปนะ เราจะเป็นฮันนี่บีนะครับทุกคน ไปดูกิจกรรมดีกว่า อุ้ยแพนด้าน่ารัก น่ารักจุงเบย รับของได้ด้วย โอ้โหวิทยายุทธวิทยายุทธ โอ้ น้องแพนด้า เร็วจังครับ
Anyways, I want to do.
เข้ามายังห้อง แล้วนะครับ
Anyways, I want to.
ผมเป็นสีน้ำตาลดีกว่า มีหมูเด้งมาด้วย สีเขียวอ่อนเป็นหมูเด้ง สีขาวเป็นดาวเด่นครับ แล้วก็ เราจะเป็นตัวกลาง ใช่หรือไม่ ตัวกลาง โอ้ เอาหมอนะครับทุกคน
มีใครเรียกหมอไหม
มาดูกันว่าคราวนี้เราจะได้ชุบอีกรอบไหม เราจะได้ชุบสักรอบไหมดีกว่า ไปเลยครับ นี่ อุ๊ย มีแบ็คแจ็ค มีสปาย แล้วก็มีสไนป์ โอ้ย มีผีปอบด้วยอ่ะ ผีปอบจะแย่งเรานะครับ โอ้ เร็วมาก ไปแล้วครับหนึ่ง อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ โห สองแล้ว อ่ะ ไปแล้วครับ คนรายงานแล้วครับ
อุ้ย
อ่ะ ไม่มีหมอเลย ไม่มีข้อความออโต้เกี่ยวกับหมอนะทุกคน ผมต้องพิมพ์เอง มีหมอ มีต้มตุ๋นเหรอ ไม่มีนะ รายงานเอง รายงานเองครับ แต่มีแบ็คแจ็ค ผมบอกบทไม่ได้ ผมบอกไม่ได้ ผมหมอ เอ้า ตัวสงสัยอีก พูดมาก ผมพูดเรื่องดีกว่า รายงานศพอีกแถม <laughs> บอกผมเป็นอีก โอ้ เอาสิเรานะ เดี๋ยวนะมันมีลูกเรือปะ ผมจะเอาสมมติผมเป็นลูกเรือ บอกไว้ก่อนฉันเป็น อ๋อมีลูกเรือทุกคน ฉันเป็นลูกเรือ นะฉันเป็นลูกเรือ ตึ๊บ เอาสิแล้วนะลูกเรือ โอ้ อ้าว ต้นไม้โหวตผมครับทุกคน ทรีโหวตผม สีเลยนะ สีพุทราแดง ประตูปิดครับตัวแฝงปิด อ้าว ขาวทะลุประตูได้เหรอ อะไรอ่ะ ทำไมขาวทะลุประตูได้อ่ะ ยังไง ขาว เฮ้ยขาวทะลุประตูได้จริง เพราะว่าถึงขาวเข้าก่อนประตูปิดมันก็น่าจะ โอ้ ศพอยู่ไหนเนี่ยผมอยู่ไกลศพเกิน ถึงเขาเข้าก่อนประตูปิดก็น่าจะเข้าห้องพยาบาลไม่ได้นะ ศพอยู่ไหนอ๋ออยู่คลัง แม่ผมกำลังเดินไปดูคลังเลย ไม่ทัน เหลืองเป็นเหรอ เพราะว่าถ้าเหลืองเป็นแปลกนะ ยังไงอะ ขึ้นแล้วครับทุกคนข้อความออโต้หมอ ขาบอกหมอไปยัง ผมนี่แหละหมอแต่ผมบอกไม่ได้ หมอยังไม่ไป หมอเพื่อนเรา ผมไม่บอกนะเพื่อนเราเป็นใครอ่ะเพราะเพื่อนเรานั่นน่ะก็คือตัวเราเอง
ใครเป็นหมอ
หมอยังไม่ตุยได้ไหมไม่ได้ ต้องหมอวักยังไม่ วักไป ยากอ่ะกว่าจะรู้เรื่อง ผู้แสดงเหรอ ผมว่าผู้แสดงน่าจะใช่นะ ยังไงก็มี hunter แค่ hunter นะทุกคน เหลืองไปก่อนแล้วกัน เอาเหลืองไปก่อน อ้าว เป็นเฟกเลย ผมนึกว่า hunter แม่ มัวแต่กลัว hunter พลาดโอกาสจับแฝงไง อยู่ไหน มีใครอยู่ที่ไหนบ้าง ใครอยู่ไหนกัน อ๋อ อยู่ห้องไฟกัน เหลือง เหลืองทำอะไรอ่ะ โอ้ ประตูปิดครับทุกคน ไปได้ยัง โอ้ย วิ่งติดประตู ไม่มีศพเลยหรือ ห้องพยาบาล ไปลากศพมาก่อนดีกว่า ชุบได้แล้วครับทุกคน นี่ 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 ซากุระ สแกนโชว์เลย เป็นไงทุกคน นี่ ครั้งแรก ชุบได้ครั้งแรก โอ้ ไฟดับ ไฟดับ ไปแล้วคนหนึ่ง กี่คน โอ้ ตัวแฝงนี่เก่งจริงๆนะ ผมบอกเลย อ้าว น่าอยู่ห้องไฟปะ ถ้าให้เราน่าอยู่ห้องไฟ อร่อยเลย ยังไงครับ ใครปาดครับ ผมว่าฟ้าตรงสีฟ้าน่าสงสัยนะ เพราะว่าตอนนั้นอะ ตอนที่ผม อ๋อ ประตูมันเปิดใช่ไหม แล้วก็ผมวิ่งตรงมอเตอร์ล่างไปอะ แล้วไปเจอฟ้าแล้วฟ้าชะงักพักหนึ่งอะ แล้วผมเดินไปฟ้าถึงค่อยขยับอะ ไม่รู้เป็นไร แต่เอาเหลืองไปก่อน เขียวบอกให้โหวตตัวเอง เพื่อ ใช่ หมอตกการแล้วตอนเนี้ย ผมโหวตเหลืองไปแล้วอ่ะ Hunter เหรอ นั่นไง ไปแล้วครับตัวแฝง เอ๊ะ ไม่ใช่ ผมชุบซากุระมานี่ เอา คนดีนี่ นอกจากจะเป็นผีปอบ เหลืองอย่านะ กลัว เหลือง เหลืองหายตัวได้ เดี๋ยวนะ มันไม่มีกิ้งก่านี่ นินจาก็ไม่มี เหลือเป็นมายากลเหรอ โอ้ คลิปนี้จบแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ